ช่วง Aroka Cartoon สนับสนุนโดยองค์การเภสัชกรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้น้องพีได้มีโอกาสไปเยี่ยมคุณป้า น้องพีเห็นคุณป้าดูแก่ลง ที่สำคัญช่วงนี้คุณป้าอารมณ์แปรปรวนบ่อยมากเลยครับ ผู้ใหญ่หลายคนบอกว่าคุณป้ากำลังเข้าสู่ช่วงวัยทอง แต่เอ๊ะวัยทองคืออะไรนะ ทำไมวัยทองทำให้อารมณ์แปรปรวนได้ขนาดนี้เนี่ย
วัยทองทำให้อารมณ์แปรปรวนได้จริงหรือ คำตอบคือจริง เพราะการแปรปรวนของอารมณ์ในคนเรานั้นส่วนหนึ่งมาจากระดับฮอร์โมนของร่างกาย ซึ่งวัยทองนั้นเกิดขึ้นได้ทั้งชายและหญิงสำหรับสตรีวัยทองคือช่วงที่เข้าสู่ระยะสิ้นสุดการมีระดู หรือประจำเดือนอย่างถาวร และสร้างฮอร์โมนเพศลดลง แต่สำหรับสุภาพบุรุษวัยทองคือช่วงที่ฮอร์โมนเพศชายลดลงกว่าระดับปกติ มีผลทำให้อ่อนเพลีย หงุดหงิดง่าย และสมรรถภาพทางเพศลดถอยลง การแปรปรวนของอารมณ์ในวัยทองนั้นจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับภาวะจิตใจของผู้ที่เข้าสู่ภาวะวัยทอง อย่างไรก็ดีวิธีแก้ไขภาวะวัยทองนั้น ทั้งหญิงและชายควรที่จะเตรียมร่างกายและจิตใจไว้ให้พร้อมแต่เนิ่นๆ เมื่อตัวเองจะเข้าสู่วัยทอง